แฟนคลับเฮลั่น ต่ายชุติมา เผยคำพูดจากทิมพิธา งานนี้มีลุ้นอีกแล้ว ถึงจะต้องเลิกลากันไปด้วยความไม่เข้าใจอะไรก็แล้วแต่นั้น แต่สำหรับการเป็นพ่อและแม่ที่ดีให้กับน้องพิพิม ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ทั้งคู่ต้องจัดการให้ดีที่สุด ซึ่งต่ายชุติมาและหนุ่มทิมพิธา ก็ยังคงมีแฟนคลับอีกจำนวนมากที่พยายามลุ้นอยากให้ทั้งสองนั้นกลับมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเหมือนเดิม โดยล่าสุดทางด้านของต่ายชุติมาเอง ได้มีการโพสต์คลิปของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในพัทยา จนทำให้มีชาวโซเชียลรวมไปถึงแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกให้สาวต่ายชวนหนุ่มทิมพิธาไปออกเดทกันเลย แต่กลายเป็นว่าทางด้านของต่ายชุติมาเองได้เข้ามาตอบคอมเมนต์จากแฟนคลับคนดังกล่าว ซึ่งมีใจความระบุว่า คุณพ่อกับน้องพิพิมมีชวนไปพัทยาอยู่ค่ะ แต่รองานหายยุ่งก่อน ทำเอาแฟนคลับถึงกับเฮลั่นสนั่นอินสตาแกรมเลยทีเดียว เพราะดูเหมือนว่าความมโนของพวกเขาใกล้จะเป็นจริงแล้ว ที่อยากจะให้สาวต่าย หนุ่มทิม และน้องพิพิมได้มาอยู่เป็นครอบครัว พ่อแม่ลูกด้วยกันอีกครั้ง แต่งานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทุกอย่างจะเป็นเช่นไรต่อไป